ไม่ได้มีรายได้เอ้ยไปดูรวยแลแม่ดิ
ว้า ตอนนี้คือชั้นที่5นี่เอง โอ้ อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ จริงๆเดี๋ยว ว่าจะไปกินข้าวเช้าก่อนนะฮะแล้วก็ดูวิวทะเลสวยๆอย่างนี้นะครับตอนเช้า นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน นะฮะที่เห็นมุมวิวตรงนู้นเดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นกัน เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นด้วยปื๊ด เป็นตากล้องที่ถ่ายรูปไม่สวยครับจะพยายามถ่ายรูปแล้ว ก็ยังไม่สวยอยู่ดี หาอะไรกินก่อนดีกว่า นะ ไปหาข้าวก่อนนะครับงั้นเราไปเดินดูตลาดกันดีกว่าครับ เดินหาอะไรกินก่อนดีกว่า ถ่ายคลิปเล่น แบบนี้ละเดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินก่อน จริงนะดูเมื่อกี้ปลาเยอะก็เป็นตลาดสดอะเนาะ แต่มันก็อย่างว่าเมืองที่อยู่ติดทะเลก็จะมีปลาขึ้นมาเยอะหน่อย นะครับ เดี๋ยวว่าเมื่อกี้ได้แล้วได้ของกินแล้วว่าจะกินอะไร ข้าวมันไก่แน่นอนจ้ะ
เอาอะไรไหมคะ5 บาทขนมไข่
ได้เลย เอาให้4 ชิ้นครับ
ฮะ
อันนี้อะไรอะครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากท่อ
อ๋อ
ห่อละ10 บาทอร่อยนะ
เอาอันนี้1แล้วก็ขนมไข่2ครับ
อ่า อ่า ขนมจีบเอาไหม
ไม่กิน
ข้าวเหนียวเหลืองเอาไหม
เอาอันเดียวก่อน <laughs> โอ้
แค่นี้พอ20
ใจก็อยากกินหมดแหละจ้ะแต่กินคนเดียวคงไม่หมดแน่นอน
เออใช่ น้อยๆอร่อยนะเยอะไม่อร่อย
ใช่ <laughs> นานๆทีจะเจอขนมไข่แบบนี้ที จริงๆมันยังมีโซนตรงนู้นอีกนะแต่ว่าแค่ขี้เกียจเดินละ ก็จริงใจมันจดจ่อข้าวมันไก่ไปแล้วก็เลยหาข้าวมันไก่กินดีกว่าครับ อันนี้สิ่งของที่ไม่คิดว่าจะมี ไข่มดแดงจ้า ไข่มดแดงจ้า อ่ะเดี๋ยวพี่เห็นข้าวมันไก่ละ กินข้าวมันไก่ดีกว่า เนี่ยกินเมื่อเช้านี้
อะไรลูกต้มปลากระพงกระเหล่าไม่มีค่ะ
อ๋อข้าวมันไก่ไม่มีใช่ไหมจ๊ะ
ข้าวมันไก่ไม่เอาวันนี้ไม่ทำไม่ทันเลยแม่ค้าไม่ขายก็คือในงานนี้มา
งั้น เอา อะไรดีวะ
ต้มปลาไหม
ก็ได้ครับเอาต้มปลาก็ได้ จะไปหาของกินข้างนอก ไข่ไม่ยืด ที่อยากกิน อันนี้ก็กระพงเหรอครับ
อันนั้นก็ปลาแต่มันเหลือแต่พุงไงลูกลวกไม่ทัน
อ๋อ อ๋อโอเคครับ มีน้ำเต้าหู้กินว่ะ กินอะไรดีวะ เดี๋ยวเข้ามากิน มีน้ำเต้าหู้อ่ะเดี๋ยวค่อยมาซื้อเดี๋ยวค่อยไปนั่งกิน เลย ก็อยากกินไปหมดเลย อ่ะตอนแรกว่าจะกินข้าวมันไก่ดูแล้ว คงได้กินข้าวต้มปลากระพงนะครับตอนนี้ โอเคครับก็ได้ครับผมข้าวราดปลาอะไรนะข้าวต้มปลากระพงกินตอนเช้า นะ อร่อยนะ ขอปรุงนิดนึงแล้วกัน อยากกินแล้ว เตินๆนะ น้ำเต้าหู้ใหญ่
ทำไมไม่ไปปีนเขาอะลูกหนู
นี่ครับ
เขาล้อมบวก
โอ้
ไม่ไหว
ไอขาน่าจะไม่ไหวอะครับขาแพงก็เลย
อ๋อขาแพง
ใช่มันมีที่ไหนไปเที่ยวอีกไหมจ๊ะ
เยอะแยะเลยลูกประจวบอ่ะ
หนูว่า
ถ้าหนูไปทางนี้ก็ หนูจะเอาแบบไหนอะชายหาดทะเลน้ำตกภูเขาอะไร
อยาก อยากอยากไปภูเขาอยากไปภูเขาดูสักครั้งหนึ่งเพราะทะเลไปทะเลมาบ่อยแล้วตรงนี้
อยากไป เออก็น้ำตกห้วยยางอะลูก
ว่าอย่างใช่ไหมครับ
ได้บินเข้าไปแล้วสวย
ได้ครับยังเหลือเวลาพัก
ไปอีกประมาณ30 กิโล
สักประมาณ
เนี่ยไปมันก็ใกล้
50 นาที
เออ
ได้
เออ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยว
ถ้าชอบภูเขาแบบนั้นเลยหรือไม่ก็ไปเขื่อนเก็บน้ำใกล้ๆตรงเนี้ยคลองบึง เช็คอินเข้าไปดูดิ
มันคืออะไรอ่ะเขื่อนปิดน้ำ
มันเป็นเขื่อนเก็บน้ำอ่ะแล้วก็จะมีภูเขามีอะไร
อ๋อ เออ โอเค ดูแล้วว่า ถ้าจะได้ไปน้ำตกแล้วแหละวะ ตัดสินใจแล้วคงจะได้ไปน้ำตกห้วยยางแหละ
ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โย่ ไปครับสวัสดีครับ ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ
ครับ โห
ปลาตัวละบาทครับ
เอา10 ตัวได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
มีแต่ปลาเนาะ
มีแต่ปลาครับ มีซาลาเปาอยู่เม็ดยังไง
กระเป๋ามีอันหนึ่ง
เอาแต่อันนึงเอาอันนึง
จะแจก
แถมไป
เอาอันนึง
เอาอันนึงแจกไปเลย
จะ แสดงว่าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ซื้อไว้ก่อนคงอาจได้กิน
แต่ใช่
ครับผม
<laughs> ตอน
เห็นเราเป็นของตายเห็นไหม
นี่
ไม่ ว้า
ไม่ได้ละร้านเนี้ยเพิ่มปุ๊บเก็บ
อุตส่าห์10 บาทใช่ไหมครับ อุตส่าห์เดินเข้าไปกะว่าเดี๋ยวเขาออกมา
อืม
ไม่ได้เลยเปาหมดเลย
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่สวัสดีค่ะ ปลา10 บาทครับ
นี่ขึ้นมา
ขออนุญาตนะครับ
ได้ยัง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขออนุญาต
แป๊บนึงครับได้
มึงไอ้เมื่อกี้ก็อยากกินหลายอย่างมากเลยนะ แต่ลืมไปว่าตัวเองต้องไปต่อ <coughs> ซื้อเก็บไว้กินดีกว่า เอาน่องไก่เท่าไหร่อะครับ
สามน่อง25ค่ะ
เอา3 น่องครับ
ใส่หอมเจียวไหมคะ
เยี่ยเวลี่กูดเลยครับ กลิ่นหอมเลย ไปละ จะได้กินเย็นนี้ไหมเนี่ย อ่ะโอเค ก็ เดินตลาดเช้านี้นะครับ หมดไป200กว่าบาท <laughs> ก็กินไปเยอะนิดนึงนะฮะ อยากจะด่าหมดเลยใครสั่งใครสอนดูสิ จอดรถล้ออย่างเงี้ย <laughs> รถตัวเองแหละก็เข้าใจ โอเคครับเดี๋ยว ว่า เดี๋ยวไปเอา ไปเตรียมความพร้อมก่อนไปเปลี่ยนเอาชุดเอาอะไรแล้วเดี๋ยวเรา สภาพนี้เลยไปสภาพนี้เลย หรือจะไปสภาพนี้เลยก็ได้นะแต่ว่ายายอยากได้ชุดเปลี่ยน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุยกัน โอเคครับไป ลุย แล้วเดี๋ยวเราขับรถไป เดี๋ยวเราไปห้วยยางกัน เดี๋ยวเราจะขับรถไปประมาณ40 โลแหละ คือก็พอๆกับไปอำเภอทับสแกครับ ตอนนี้ ถ้าจริงๆเราไปด่านสิงขอนไปพม่าก็ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะแวะไป นะครับ ไป ทับสแกก่อนนะครับ ไปท่ายาง นะครับ ตอนนี้ก็ตกห้วยยางนะครับ จริงๆเขาก็มีที่บริการให้กางเต็นท์นอนพัก เราไม่ให้สายกางเต็นท์นะเนาะเราก็ต้องนิดนึงใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกกันก่อน แต่เดี๋ยวเราจะเราได้น้ำกินแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ก็เดินตามทางนี้ไปก่อนแล้วกัน พี่เขาบอกว่าประมาณ400 เมตรคือชั้นแรก อันนี้ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยไม่เกี่ยวกันแล้ว น้ำตกมีทั้งหมด5ชั้นนะครับ400 เมตรนะ ลุยไป สถานีไลแคนคือสาหร่ายเหรอ ไม่ใช่ดิเขาคืออะไรวะ ลาและสาหร่ายที่ พวกนี้ใช่ไหมไลแคน ใช่ป่ะไลแคนพวกนี้ อ๋อเนี่ยไลแคน อ่าฮะ400 เมตรจากตรงนี้เหรอก็น่าจะไกลอยู่นะ ตรงนี้จริงตรงนี้มันมีอะไรนะ สถานีย่อยๆคือแบ่งให้ความรู้อะครับ ระหว่างทางเยอะเลย นะฮะ ตอนนี้ก็เลย <laughs> เป็นคนไม่ค่อยเดินเนาะ พอเดินมาที40 เมตรก็เหนื่อยแย่แล้ว อึ๊บ จะเดินไปได้ถึงไหนไม่รู้ แต่ทางก็ยังดีอยู่นะครับชั้นแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องหาที่นั่งพักก่อนแหละ <laughs> นั่งพักแล้วเกงมันจะหลุด เลยแบบหาที่พักก่อน ถึงที่พักพอดีเลย ขอแวะพักกันแป๊บนึง โย่ ผีเสื้อเยอะเหมือนกันนะ อยากถ่ายผีเสื้อนะแต่ว่า มันถ่ายยาก พี่เขาบอกว่า เดินมาชั้น แรก400 เมตร ครึ่งกิโลนี่มันก็ ทางชันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอาจริงๆระหว่างทางมันมีสถานีต่างๆที่เขาทำให้ดูด้วย มีผลไม้อยู่ตรงนี้ด้วย แสดงว่าอาจจะมีตัวแหละ <laughs> เพราะเห็นควายเหนื่อยหนึ่งตัวครับ ขอนั่งพักก่อนแล้วกัน เรานั่งพักก่อน ไม่ไหวแล้ว นั่งพักก่อนนะฮะไม่ไหว อ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อแล้ว บ้า อึ๊บโอเคครับป่ะ เฮ้ยถึงแล้วน้ำตกชั้นหนึ่งอ่ะ400 เมตรมันก็ไม่ไกลนี่หว่า ใช่ First year ชั้นแรกกันดีกว่า โอเคครับไปต่อ ชั้นหนึ่ง ว้าว วันนี้มันเป็นอากาศครึมๆด้วยใช่ปะ น้ำตกก็ดูดีอยู่นะ ขอลองไปดูซิ นี่ครับน้ำตกชั้นหนึ่ง ตามทางไปเรื่อยๆ ว้าว อันนี้คือชั้นสองแล้วครับ ถ้าชั้นสองมันเดินเร็วมากเลยนะดูดิ <laughs> เดินมานิดนึง ถึงชั้นสองแล้ว เฮ้ยแต่น้ำตกสวยนะ ดูน้ำลึกอยู่ ค่าแรงชั้น2จริงๆด้วย แป๊บนึงนะครับ ก็เขียนนะครับน้ำตกชั้น2หรือว่าเราจะเดินลงไปดูก็ได้เดินลงไปดูก็ได้ เดี๋ยวเดินลงไปดูกันดีกว่า ชั้น2เอง มันมีตั้ง5ชั้น นะครับ ระวังหินลื่นกัน ค่อยๆเดินไปครับ ตรงนี้ยุงอย่างเยอะ มอสเต็มเลยอ่ะ ค่อยๆเดิน มอสสวยด้วยนะเรื่องของ อึ๊บ เลยนะ ได้ โอเค น้ำตกชั้นที่2ครับถึงแล้ว ถ้าดู โอเคครับเดี๋ยวเราไปชั้น3กันต่อ เหมือนมะนาวเลยเนอะ คงไม่ใช่ต้นมะนาวหรอกมั้ง จะถึงชั้น4อะยัง อ๋อ นี่คือ เอามาถึงชั้น3เองเว้ย ดีบอกไหม ระหว่างนี้ ก็ขอมาพัก ตรงนี้นิดนึงแล้ว ชั้นนี้เริ่มมีปลาแล้ว ขอพักก่อนแล้วกันนะครับ ขึ้นมาได้อีกชั้นหนึ่ง เหลืออีก2ชั้นสินะ แต่จากดูจากทางแล้วอะ เป็นแก่งขึ้นไปเลยอะ ก็คงจะลำบากนิดนึง ต่อชั้นที่3ไอ้ชั้นที่4ได้เลย ชั้นที่3แล้ว ลงแวะเล่นน้ำทีละนิดทีละนิดก็ได้ ไปขึ้นชั้นที่4ทางไหนต่อวะ น่าจะเป็นทางนี้ ระวังหินลื่น น่าจะลื่นอยู่ ขอถ่ายเดี๋ยวขอถ่ายจุดนี้ เนี่ย ตก ไปชั้นต่อไป ชั้นที่4ลุยต่อ นี่ ทางเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแหละ ค่อยๆไป ทุกชั้นหน้าผา มีความเสี่ยงอยู่เสมอ พอเลยชั้น3ไปอะครับ มันจะเป็นลานหินอย่างนี้ ผมเดาว่าชั้นที่4จริงๆน้ำตก มันจะต้องไหลลงตามทางนี้ไปเรื่อยๆ แน่นอนเลย นะฮะ อึ๊บ แล้วชั้น4แล้ว <laughs> ชั้น4ชั้น4จริงๆ ขึ้นชั้น5เลยครับ ชั้น5จะถึงไหม เริ่มเหนื่อยแล้ว อีกชั้นเดียวเพื่อน นิดเดียว ครับ ครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ชั้นที่4ไปชั้น5แม่งยาวเหมือนกันนะ ขอนั่งพักก่อนแล้วกัน ตอนนี้ได้ยินเสียง เป็นงูเห่าเลย เห่าแหกๆเลย เราไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันนะขอพักก่อนแป๊บนึงไปกันต่อ ชั้น5เอ้าฟ้าขึ้นซะงั้น เมื่อกี้ฝ้าขึ้น แก้มันนิดหน่อย อึ๊บ อ้าว เราอยู่กันที่ชั้นที่5แล้วครับ โอ เค ก็เลย เดี๋ยว เราเดินทางลงไปดูกันอีกนิดนึงก็ได้กลับละ อึ๊บ โอเค ระวังหินลื่น เพราะนั้นก็ ค่อยๆลงครับ เขาคือว่าคืออันนี้คือชั้นที่5แล้ว ไอ้เหี้ยลื่นจริง ไม่หินคมด้วยนะเรื่องของเรื่อง ฮึบ ฝั่ง โย นี่ไง ว้า ตอนนี้คือชั้นที่5นี่เอง โอ้ โห ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องลงไปกับระยะทางประมาณครึ่งกิโลป่ะ ระยะทางลงประมาณโลนึงป่ะ ใช่ครับ หรอ ป่ะเดี๋ยวไปลุย วิ่งเหี้ยตกใจ โอเคครับ แอบเหนื่อยเหมือนกันนะขึ้นเขา ขึ้นอะไรนะ ปีนน้ำตกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ ก็มีเหนื่อยหน่อยบ้างนิดหน่อย แต่ยังไหวอยู่ทำแล้วยังไหวอยู่ไหมยังไหวอยู่ชอบ ตอนลงมามัน พอได้ออกกำลังกายมันได้จุดโอเคอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาเลยเมื่อกี้ มันได้อยู่ ครับ เรื่องของเรื่องคราวนี้เรายังไม่ได้ไปจ่ายเงินเดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินพี่เขาก่อน นะครับยังไม่จ่ายเงินค่าเข้าเลยค่าเข้านะครับ รถใหญ่ เมื่อกี้ที่ผมดูมาตอนแรก ค่าเข้ามันอยู่ที่ เท่าไหร่วะ คนอะเป็นคนละ20 บาทผู้ใหญ่คนละ20 บาท แล้วก็ค่ารถ เก๋ง30 บาทรถกระบะ50 บาท SUV 50 บาท นะครับแล้วก็เป็น กระบะน่าจะเป็น100มั้ง นะก็ขึ้นอยู่กับขนาด รถนะครับ เบื้องต้น ตอนนี้ผม ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว คิดอยู่ว่า หรือเราตอนแรกถ้าเพราะไงเราก็ต้องกลับไปแถวตัวเมือง เราผมอาจจะไปวนหาดวรรณกรเล่นก่อนแล้วก็ วิ่งตามหาดวรรณกรวนไปเรื่อยตามทาง เพื่อดูวิวริมทางถึงอ่าวมะนาวแล้วก็ วิ่งเข้าไปที่ ตัว ประจวบ ก็ถ้าถึงสักบ่ายสองบ่ายสามเราจะไปพักสักชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันที่ วันนี้ ขอบคุณน้องที่โรงแรมมากครับเพราะว่าเขาแนะนำที่มาให้เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันดีกว่า ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับโอเคตอนนี้ขอตัวกลับก่อนแล้วกันขับไปเรื่อยๆครับถ้ากลับทันบ่ายสามบ่ายสี่ก็โอเคถ้าขับไปทันบ่ายสามก็จะพาไปอาบน้ำแต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราก็จะไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป อ่างเก็บน้ำกันต่อครับ ตอนนี้เราวนหาดก่อนเนาะบ๊ายบาย ครับผมแล้วเราขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็คลิปนี้ยังไม่จบยังไงขอฝากรบกวนทุกคนเข้าไปดู ต่อกันได้อีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ขอท้ายคลิปนี้นะครับด้วยบรรยากาศน้ำตก ชั้นที่6นะครับทางขึ้นชั้นที่6ของน้ำตกห้วยยางครับผมและภาพปลาพวงที่อยู่ในนี้นะครับโอเคครับทุกคนบ๊ายบายครับ